ไม่เป็นไร
โดนอีกแล้วครับ
เกือบหมดไปมั้งน่ะ
โดนอีกแล้วครับ
หยุดแล้วเอาเข้าเอาเข้าหยุดแล้วหยุดแล้วเอาเข้าเลย หนักไหมหนักเอาเข้ามาเอาเข้ามาหมุนมาเรื่อยได้เขาเข้าถ้าเขาอ้อกช่างเขา
โอ เฮ้ยเฮ้ยเอาแล้วเว้ย
มันจริงเลยอ่ะ
ใช่อีกแล้วเนี่ย ไม่ต้องอัดมากนะค่อยๆค่อยๆอย่าอัดเขา ถ้าเข้าเรื่อยๆไม่เป็นไร
นี่เดี๋ยวผมคิดไว้มาโยแก่ๆแล้วนี่
ไอ้ยา
เออ ดูเดี๋ยวมันดึงนั่นอีก
ราคาคุยราคาคุย
เห็นไหมดื้อใช่ไหม
เราเน้นราคาคุย มาไหมมาไหมผม
ยังดื้อนะครับ
ใช้ได้อยู่ตอนเนี้ย
คนละเรื่องกับเมื่อวานนะ
ยังดื้ออยู่ยังดื้ออยู่
คนละเรื่องแล้ว
ใช้ได้ใช้ได้ ถ้าอย่างนี้ใช้ได้
ไปถ่ายคลิปเอาลงด้วยไม่เคยได้
<laughs>
เอาเข้าไหมลองดู ดื้อใช่ไหมเออไม่เป็นไรทองไว้ก่อน ดูเขา
คันงอเลยอ่ะ
ใช้ได้อยู่ตัวเนี้ย
ผมไปแกะติ๊กเกอร์ออกดีกว่าวะ
มันจะออกอีกแล้ว
ไม่เกี่ยวติ๊กเกอร์มั้งเนี่ย
อย่ารีบนะอย่ารีบนะอย่ารีบอัดนะถ้าเขาเข้ามาเอาเลย
เบา
ถ้าเขาเข้ามาเอา
ตัวอาวุธมาแล้วไหม
เตอะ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 
เอามายังเอานี่
มาที่
หญิงตัวผิวเลยกี่บ้าง บอกแล้วปลาเล็กไม่ต้อง ไปเดินลงมา เอกเตะไหม
ฮะ
เตะไหม
ใช่สิขาสั้นนี่
ลงมาอีกก็ไม่ได้ไม่เป็นไรลงอีก ดูสายตรงไหน แล้วเราจะรู้ว่าเขาอยู่ตรงไหนเห็นไหมสาย เอาอัดมา อัดเรื่อยนะไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบหรอก ออกช่างเขา
โอ้ย
พี่คันเล็กเอาขึ้นก่อนไหม
ไม่ต้อง
เจ็บไหมไม่ต้องนะ
ไม่
จะไปหาของผมไหม คันเล็กเอาขึ้นไหมอยู่ไหนอะ
เอาขึ้นเลยเหรอ
เอาขึ้นเขาเอาขึ้นเนี่ยพันคันเล็กแล้ว
ติดหลักสิบอยู่แอะ
กลับแล้วกลับ กลับแล้ว กลับไปโน่น ไม่เป็นไรให้เขาไป
โอ้ดูร้อยเนาะ
อันนี้เลยแล้ว ค่อยๆขึ้นอัดเข้ามาเลยอัดมาเรื่อยๆช้าๆไม่ต้องรีบ จะถึงหาดแล้วมั้ง
เนี่ยอยู่ข้างหน้านี้แล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มาแล้วมาแล้วดึงเลย อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
ตายแล้ว ลาก เห็นแล้วเว้ยน้ำคุณ ในสายอ่ะ
สายอยู่นี่สายอยู่นี่สายอยู่นี่
มองไม่เห็นในน้ำคุณนี่ อยู่ไหนล่ะโน่นโน่นโน่น
สายอยู่ไหนสาย เลย
ยากจริง ขึ้นไปขึ้นไปเดี๋ยวสายมัดผม ได้อยู่
สุดยอด
10 โล
10 โล10 โลได้ กว่ามั้ง10 นิดๆแหละ
นั่นนะตัวติดแล้วแต่มันหลุด
สองแผลเลยนะ
ติดแล้วแต่มันหลุดติดบางเกินไปมองไม่เห็น
หางสั้นตัวเมีย โอ้
ตัวผู้อะตัวเมียตัวเมียตัวเมีย
สองเดือยสองเดือย
สอง
อ้วนดีนะตัวนี้เนาะ
ร้อยตัวนี้
อวบเดียว
อ้วน
ไปพี่โดมเรากลับบ้านกันดีกว่า
เฮ้ยผมยังกลับไม่ได้ยังไม่เลิกงาน